สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม m7040 ครับ ตัวแรงครับตัวแรง ตัวแรงของทีมงานเลยครับ จัดหนักครับวันนี้ กับเจ้า m7040 ครับ นี่แหละครับ ทำงานตอน 18 นาฬิกาครับ ดูที่ท่อครับ ท่อซิ่งครับ เก็บงานครับ สองรถสุดท้ายครับตอนค่ำ รถใหญ่ดันดินก็ดันมันครับถ้าเป็นรถเล็กนี่ จะลำบากมากครับ ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างนี้สุดจัดครับไหน เป็นใบมีดครับ นี่ครับ ตัวแรงครับตัวแรง รถไถก็50 บาทผมก็50 บาทเหมือนเดิมครับ นี่ นี่ หนักครับ ขนาดรถใหญ่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ครับแคบก็ทำงานลำบากแบบนี้แหละครับ ทำงานตอนค่ำครับ ก็จะมืดนิดหน่อยครับเพราะว่าทำงานตอนค่ำครับ พอ6 โมงเย็นแล้วครับ เก็บงานสองรถสุดท้ายครับ กับเจ้า M7040 ครับ ดันดินขึ้นเนินครับก็จะลำบากครับ สำหรับคนขับก็วันละ500เหมือนเดิมครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นหินสวยครับวันนี้ สองรถสุดท้ายครับจัดหนักเลย ท่อซิ่งนี่คนขับจะมันครับถ้าขับท่อซิ่ง รุ่นนี้ก็เป็นเครื่อง4สูบครับ คันนี้ก็เพิ่งซื้อมือสองมาครับ